อะไร
ซื้ออะไรมาเนี่ยทำไมซื้อมาเยอะจังอะก็รู้อยู่ว่าแม่ให้ค่าขนมน้อยเนี่ย
ซีเรียลขนมปังแอปเปิ้ล
แล้ว
ก็เพราะพี่คนเดียวนั่นแหละ
พี่ต้องซื้อไอ้นี่อีกต้องซื้อแป้งอีกซื้อไอ้แค่นี้มันไม่พอ
ซื้อมาทำไม
ซื้อมาโอ้โห เจ้าสำอางหน่อยไงแล้วก็ต้องแบบดูแลตัวเองบ้างสิโตโตกันแล้ว
อาหารข้าวเลยฟังนะข้าวเลยก็ไม่มีแดกอยู่แล้ว
ไม่แต่ว่าเราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยไง
กินข้าวก่อนไหม มันกินได้ไหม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 
มันกินไม่ได้แต่มันบำรุงผิวได้ไงเข้าใจไหม
โอ้ยก็แค่ผิวเองอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใครถึงคนสุดท้ายล้างจานใครถึงคนสุดท้ายล้างจานไม่รู้
กินขาเลยโอ้ย เฮ้ยทำไมทำตัวอย่างนี้อะ
ไม่รู้ไม่รู้ ล้างจานเลยล้างจานเลยล้างจานล้างจานล้างจาน
เฮ้ย
เข้าแล้วเข้าบ้านแล้วเฮ้ยเอา
เฮ้ย
เอา
เอ้า เอ้ามึงไม่อยู่บ้านเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอากูโหกูล้างจานเลย
วาย
ออกมาก่อนเพื่อนพี่มา
ไม่ทำไมกูโทรไปไม่ไปรับ
โทรโทรอะไรอ่ะอ๋อโทรศัพท์กูชาร์จอยู่ข้างบน
อะไร มาทำไม
มีอะไรอ่ะ
โหยโหยงามโอ้กูก็เนี่ยตรงเนี้ยมันมีงานอะไรอ่ะมึงมาดูหน่อย
มาทำไม
ไม่มึงมาทำไมก่อนวันเนี้ย
มาดูหน่อย
ใช่มาทำไม
เอ้าก็ มามามาเล่นเกมบ้านมึงไง
คิดถึงเราวะเนี่ยมาบ่อยนะช่วงเนี้ยคิดอะไรกับเราวะเนี่ยไอ้
เอาเอ้ย อยากนอนกับนายอ่ะ
หลงตัวเอง
เฮ้ยคนลุก อะไรนะมีอะไรนะ
ไม่เราอยากนอนเราเราอยากนอนกับน้องสาวนายอะ
เฮ้ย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 เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนไม่ได้
ไอ้ก็อยากมาหาเพื่อนบ้างไงไม่ได้
อะไร
อ๋อได้มาทุกสุดสัปดาห์ก็ได้แต่ว่ามันแปลกๆไงมาช่วงนี้มาไม่ได้
หรอ อยากมาหาน้องเนี่ย อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
เรามีแฟนแล้วอ๋อไม่ใช่
ฮะมึงมีแฟนเหรอเฮ้ยบอย
ยังยัง
ผลไม้ไปฟาดกับไปฟาดเลย
เอาไม้ไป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 
มึงมีเหรอก้ม
บ้านใคร บ้านใครเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
เอาดีๆบอยมีอะไรเนี่ย
เออ ว่าว่าแต่มันมีงานอะไรไหมตรงเนี้ยจริงๆกูจะมาบ้านมาเล่นบ้านมึงแหละแต่ว่า
มีอะไรนะ
มีอะไรไม่รู้เหมื
ตรงนี้มีมี
ง
อนกันอะ
งานวะ
าน
งานศพเขาหรือเปล่างานศพใครหรือเปล่า
งานศพใครอะ
งานเหรอโอ้ไอ้นี่ไง
เออ อ๋องานศพใครเหรอ
งานฉลองประมาณแบบเออเหมือนจะเป็นวันก่อตั้งหมู่บ้านนี้มั้ง นี้
อ๋อเอ้ยเออว่าที่แม่ไอ
ลืมไปเลย
แม่กับป๊าบอกให้ไอ้นี่นี่ให้เราไปไอ้นี่นี่แต่ว่าไม่ต้องแล้วนี่
มึงอยู่ปะ มึง มึงมึงอยู่เมืองนี้จริงหรือเปล่า
<laughs> กูลืม ไม่เออมันมันไอทุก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 ปีของอะไรนะวัน
อ๋อ
แก่แล้ว
นี้ใช่ไหมมันจะมีพวกแบบงานสังสรรค์อะไรประมาณนี้ทุกคนในเมืองเขาจะไปนู่นกันหมดเลย
อ่า
ใช่บางคนก็กลับเข้ากรุงเทพบางคนก็มาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
กูนึกว่างานศพพ่อใคร
พ่อมึงเปล่า
พ่อพี่มั้ง
ใจตรงกันเลยนี่แหละพี่น้องใส่เลือดเดียวกัน
แซ่บอย่างนี้ สักทีไหม
เอ้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันไอบอยมันจะมีร้านหนึ่งอ่ะร้าน แม่กับพ่อกูแต่เป็นสาขาสอง
เราเราเราไม่เราไม่ไปทางนี้เหรอทางนี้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 
อ๋อไอเปาเหรอ
ทาง
ลงทางดีๆเออทางนี้
โอ้โห ทำไมไม่ลงทางนู้นนะ
อะไรเหรอ
ไม่ลงไม่เอา
เรื่องทาง ลงทางไหนทางนี้เหรอ
ปัญญาอ่อนเอ้ย
เออบอยนี่มันมีแบบเจ็ตสกีด้วยนะเว้ย
หืม
เขาเรียกว่าอะไรธรรมเนียมหรอหรือว่าอะไรไม่รู้ว่าประเพณีอะไร
เจสกี
โอ้ย
ประมาณนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ
หืม
นอนตรง กงนอนนี่เหรอ
เอ้ย ไม่นะเขาไม่นะนาย
อุ้ย
ตายแล้ว
มีสุดเลย
เอาเอาทูบมาบอยเพื่อนเอาทูบมาทูบทูบ
ว่างานศพวะ นึง ทูบอยู่ไหนวะ
เออ
โมมีทูบไหม
ไม่มี
อยากบวชให้อากงไม่มีทูบเหรอ
โอ้ยังไม่ตายไอ้เอ้ย
ไม่มีอ่ะ
<laughs> อากงตื่นตื่นมาทำอะไรเนี่ย
ว่าไง ถึงแล้วโอ้ย
อากงไม่นี่หรอไม่ไป
เอาวะ
หาพระอาจารย์หรอ
กูนึกว่าศพ
โอ้ตั้งแต่วิ่งวิ่งไล่เด็กวังนั่งเอาก็ก็เหนื่อยมาตลอดเลยอะ
<laughs> แล้วอากงรู้ได้ไงว่าวันนี้มีเทศกาลอะไรแบบเนี้ย
เนาะ โอ้ไอ้จิ๊กไอ้วะอยู่อยู่มาเกือบห้าสิบปีแล้วอะ
โอ้ย พี่ถึงเขาจะแก่แต่เขาก็ความจำดีกว่าพี่อ่ะ
ฮะ เอาแล้วเราชื่ออะไรอ่ะ
ใช่ แล้วเลือนอ่ะแล้วเลือนอ่ะ
<laughs> เออนี่
ฟ้องแม่แล้ว
นี่ไม่ไม่ไม่โม้เนี่ยร้านเราเนี่ยเอาจริงๆตรงนั้นอ่ะร้านเราอากงเนี่ย
น้อง
แล้วทำไมแล้วไม่ดูร้าน
ร้านผมนะเนี่ยตรงนี้
เดี๋ยว
ไหนไหน
แล้วเราไม่
ได้ข่าว
ไหนไหน
ดูร้านอ่ะ
ว่ามึงอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
นี่ไม่สาขาสองแต่ว่าคุณยีนไม่เรียกว่าคุณยีนเออเรียกว่าคุณยีนได้แล้วสิไม่ใช่หมวดยีน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอยีน
ไอยีนใช่ต้องเรียกว่าไอยีนได้แล้วไอยีนกับไอเหี้ยแจ็คใช่มา
ฮะ
อัน
เป็นเด็ก
อืมไอขี้
อันนี้นี่
พาร์ทไทม์
แจ็ค
นี่นี่อะไรกันมาหรือเปล่า
หมั่นไส้มานานแล้ว
เอสกูไม่อยากต้องรับเลย
มันขังกูเพื่อนไอสองตัวเนี้ยมันขังกู
อ้าวขังกันเหรอ
เนี่ยยีนกับแจ็ค
ถึงตอนไหน
ใช่มันเป็นเด็ก
เนี่ยนั่งโง่ๆแบบเนี้ย
จีน
พาร์ทไทม์
เอสกูไม่อยากต้องรับเลย
ไอ้ไอ้ไอ้จีน
มึงใช้กูนักเอาเอาหมูมาสองที่เอาแล้วไอ้นี่มายังไม่กลับบ้านอีกเหรอจ๊ะหนู โอ้ยไป
อะไรติดปาก อะ
เอาไฟไปเก็บ
หนูคนนี้เขามีพ่อแม่มารับแล้วเหรอ
พ่อแม่คนนั้นตายแล้วมั้ง
ฮะ
แล้วลือก็ไปช่องพ่อ
แช่งแช่งไปช่อง จดจดจด
จบจบ
ไปช่อง
ช่อง
จดจดอ่ะจด
โดนกูเล่นแน่ไอ้แก
อ่าหมดยีนหมดแจ็คเดี๋ยวเอาเนื้อหมูสองที่
อ่ะ อ่ะโอเค
สามสามสามสี่ดีกว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอาหมูเบื่อแล้วเบื่อแล้วอาหารตาม
เอาถ่านด้วย
เนื้อเนื้อเนื้อ
สั่งดีกว่าเอาอะไรก็ได้สี่สี่ที่เลยเพราะว่ามีอากงมีน้องสาวผมแล้วก็มีเพื่อนผม
อ่ะได้เลย
เอาพ่อมึงอันหนึ่ง
มันไม่มีเตาเหรอ
ว่าพ่อก๋วยเตี๋ยวอ่ะว่ามีมีก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เตาก็อยู่ฝั่งนู้นไงแต่ว่าไอ้นี้ไม่กินไอ้นี่อยากกินแบบปกติบ้างไงกินเนื้อเยอะแล้ว
มา ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยว
อ๋อ
อยากกินข้าวอะไรพวกนี้บ้าง
มึงมึงจะเอาอะไร
โอ้ย
ฮะกินนายไง
เอาอะไร เอ้ยมาดิ
เฮ้ย
<laughs> ไม่เอาสิเพื่อนไปเล่นเจ็ตสกีกันเปล่า
ไปเล่นเยสกีกันไหม
โมไปเปล่า
ฮะ
ระหว่างรออาหารไปเล่นเจ็ตสกีกันเปล่า
โอ้ย
ได้
ไปดิไป
ไปไป
เฮ้ย
เสื้อผ้าพร้อมพร้อมเปียกยัง
คุณหมอ
อ่ะ
อ๋อ
ไอ้บอยคุณหมอ
เอา ว่าไงเพื่อน
คุณหมอก็ทำอะไรอ่ะ
ไหนแก
คุณหมอ น้องสาวชื่ออะไร
เออคุณหมอ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
จ๊ะ มาทำอะไรเนี่ย
น้องแถวบ้านแปะดูด
ไม่ ไว้ตีไม่โดนไม่เฝ้าไม่เฝ้าคนไข้หรอคนไข้ไม่อยู่แล้วหรอ
ี โอ๊ยวันหยุดไหม
เอาคนไข้หยุด
อ้าวคนไข้ก็ต้องอยู่ไหม
ไอ้โง่
คนไข้
อ้าว
คนไข้หยุดคนไข้หยุด
ทำไมทำไมต้องด่าด้วยอ่ะ
โอ๊ยไอ้เนี่ยนั่นโดนขังไปแล้ว
ทำไมต้องด่าด้วยไอ้บอยคุยดิ
คนไข้เขามันหยุดไงเพื่อน
อ๋อวันหยุด
ว่าไงครับน้อง
น้องบ้านมึงอะ
วันหยุดคนไข้เหรอ
นั่นไงกูโดนแล้ว
ใช่วันหยุดคนไข้
จริงคนไข้ต้องต้อง
เหรอ
วันหยุดกูไม่ใช่
พักทับ
พี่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 
วันหยุดคนไข้
หืม
พร้อมเปียกไหม
ไม่ไม่เอาไม่พร้อมอยากเล่นเจ็ตสกีคุณหมอไปเล่นกันเปล่าเจ็ตสกีตรงนี้
เล่นเปล่า
อ๋อได้เลยค่ะ
ใครเนี่ย
ไปไหมอ่า
เดี๋ยวค่อยตักแม่งตกเจ็ตสกีแล้วกัน
อ่าพี่ครับพี่ครับ
เมื่อกี้ใครพูดอะไรนะ
พี่ครับเจ็ตสกีเช่าเท่าไหร่ครับ
ครับ
อะไรยังไงครับ
อ่า อ่าสองชั่วโมงสองร้อยครับ
สองชั่วโมงสองร้อย เล่นแค่สิบนาทีอะครับ
เฮ้ย
อ๋อเออฮะก้มก้มดิก้มดิก้มก้ม
เอาก้มอะไรก็กูก็กูเล่นอยากเล่นแค่สิบนาทีอะมันก็ต้องให้
เอา
ตามใจลูกค้าสิ
ไม่ไม่แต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 ่ทุยแป๊บนึงแต่มันแบบมันเล่นเป็นชั่วโมงครับพี่มัน
อ่ะงั้นงั้นอ่ะอ่ะสิบนาทีอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้บอยจ่าย
อ่ะสิบนาทีอ่ะ
จบ
อืมอ่ะสิบนาที
สิบนาทีทุกคนโอเคปะ
ไป
ไออาดิงอาดิงอาอาดิง
ไม่จำกัดเนาะเล่นตอนไหน
ดิง
ครับครับผม
อัวอัว
เนี่ยคันนี้
เออ
อากู
อัวเล็กโอ้ย
อากู
อ้าว
โอ้ย
อากูเล่นดังทำไมอา
คุณหมอ
อ้าว
อัวอัว
คุณหมอ
ไม่ไม่ไม่ขับเองอ่ะ
อัวเล็งได้ไหม
โอ๊ย
ฮะ
อัวเล็งได้ไหมอะ
โอ๊ย
ไม่ขับเองอ่ะ
ไม่พี่จะขับออกไป
ในของหนู
ไม่พี่จะขับ
อัวเล็งได้ไหม
พี่จะขับด้วย
โอ้ยก็ไปเอาสีอื่นสิเนี่ยเนี่ยสีอื่นนะสีนะ
ไม่เอาเอ้ยแล้วเขาได้บอกไหมว่ามันไปไกลได้ถึงตรงไหนอ่ะ
คุณหมอคุณหมอ
ไม่บอกนี่
ตรงนู้นมันมีฉลามนะเว้ยอย่าไปดูเปล่า
เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับพี่
เรื่อยๆเหรอ
เนี่ยเนี่ยพี่เอาคันสีม่วงดิ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
กูคันสีม่วง
ไม่เอาไม่เอาอยากนั่งด้วยกันอย่าพี่ตกเรือทำไงอ่ะพี่ขับไม่เป็น
ไป
ออกไปเลย
เอาแล้วบอกจะขับ
หรือหรืออัวไปด้วยอัวไปด้วยอะ
เราเป็นควายแล้วนี่
ไม่เอาพี่จะขับเองนะโมซ้อนไปไง
ถ้ากูขับมากลับกลับมาคนเดียวมันต้อง
พี่ครับคันสีฟ้า
เอ้ย
ครับพี่
ไอโมมันขับไม่เป็นแล้วอยากขับโอ้โหแล้วจะขับทำไมเอาลูก
เอ้ย
โอ้
อยากขับอยากขับเองบ้าง
ย
โอ้เจ็ต
โอ้กูเริ่ม
ก็ไม่ขับเองสิ
สกีมังมังอย่างเงี้ย
กูเมาเรือแล้วกูจะอ้วกแล้วเลย
เนี่ยเนี่ยอ่าอ่ะ
จอดจอดจอดลงไปลงไป
ยังเล่น
ไม่แกลงไป
ยังเล่นไม่ถึงสิบนาทีเลย
แกสิลงไป
แกไม่ครบสิบนาทีนะ
ไม่แกสิลงไป
ไม่มันเปลืองมันจ่ายเต็มแล้ว ลงไป
โอ้ยเอาของจุง
เออดีมาก หน้าเปียกเลย
อ่าแล้วก็อ่ะ
วิว บอยเราไปนู่นกันดีกว่าไปดูปลาไปดูปลาฉลาม
เย้
ขอให้เราได้แค่สองเออ
ไปดูปากการังกันไป
มันไปไม่ได้เพื่อนข้างนอกมันมีไม่มันมีเขตของเขาไปไม่ได้
อะไรอ่ะมีปลาฉลามด้วยเหรอ
เราได้แค่ตรงเนี้ย
คันสีฟ้าน้ำมันใกล้หมดแล้วนะครับพี่
เอาไอ้
ขับไปดูก็
เฮ้ยมึงบอกสองชั่วโมงไม่ใช่เหรอวะไอ้จะหมดรอบแล้วเหรอ
น้ำน้ำมันพี่หมายถึงน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
อ๋อ
ไม่เป็นไรพี่เอาคันน้องสาวพี่ก็ได้
โอเคเลยพี่
เฮ้ย ลุก
โอ้ย
เร็วๆ
อะไรจังวะ
เป็นน้องต้องเสียสละให้พี่
วันนี้ก็ขับไม่ถึง
ขึ้นมา
นั่งด้วยอะ
ขึ้นมาเดี๋ยวให้ขับด้วยเดี๋ยวอย่าให้ขับตอนห้านาทีท้าย
ชี
เร็วๆเร็ว
ไม่เอาไปละ
เฮ้ยพี่ผมไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วย
ๆอะไรอะไรสเลอร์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 แล้วสเลอร์แล้ว
โอ้
ไอ้บอยไปไหนเพื่อนอย่าไปไหนไปไอ้นี่เปล่าไปไปฝั่งนู้นไหมไปฝั่งนู้นไหมไปไหม
อย่าตรงนู่นอ่ะ นี่ถ้าถ้ากูกลับมาคนเดียวอย่าอย่า
ผลักอากงลงน้ำโมไปเปล่าพี่จะพาไปตรงนู้นนอกเมือง
งะ
ไปดิไปดิไป
โม
ไม่คุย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 ไม่
แถวบ้านกูเรียกงอน
เออเดี๋ยวขากลับให้ขับเอง
ขากลับห้านาทีสุดท้ายอะนะไม่เอาหรอก
ไม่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 เดี๋ยวขากลับให้ให้ขับเองเดี๋ยวพี่อ้อมไปฝั่งนู้น
เออเนี่ย ขับไปถึงนู่นอ่ะแล้วแบบ
ขึ้นมาไป
ขับกลับเองอ่ะ
อยากลองดูไงฝั่งนู้นมันเป็นยังไงแบบไม่ได้แบบผ่านทางแบบปกติผ่านทางถนนใช่ไหมอันนี้ผ่านทางเรือเออทำไมมันไม่ตั้งตรงนั้นวะ
อืม เขาให้ไปได้เหรอ
ไปได้แล้วเนี่ยเห็นปะมันไม่มีเส้นกั้นละ
เออ
เนี่ย
เก่งไงพวกพวกเราเก่ง
ถ้ามันมีทุกวันอย่างนี้ก็ดีดิใช่ไหมมันจะได้ชมวิวได้
อืมประภาคาร ทำไมเขาไม่อัปเกรดประประภาคารสักที
ไม่รู้เหมือนกัน แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ
เขา ขี้เกียจสร้างหรือเปล่า
นั่นสิ
อืม
จะพูดทำไม
ทำไมอ่ะ
โอ้อัวอัวจะล่วงอ่ะอัวจะล่วงอ่ะ
เออไอ้บอยมันมีข่าวลือเว้ยที่เนี่ยแบบว่าไม่ใช่ไม่เชิงข่าวลือเขาเรียกว่าอะไรเรื่องเล่าอะไรประมาณนี้แบบว่าทางนู้นอ่ะมันจะมีแบบว่าเกาะเกาะล้าง
อ๋อ ฮะ ลือ ให้ อ่า
มีเหรอ
มันต้องสะอาดดิ
ใช่ ไม่เกาะล้างแบบว่าไอสัตว์เอ้ย <laughs> หมายถึงว่าแบบเฮี้ยนอ่ะ
เฮ้ย
แบบ มันน่ากลัวอะไรประมาณนั้นอ่ะ
แถวเอ้ยกลัวเหรอวะดิม
หืม
กลัวปะมึงกลัวไหม
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวก็ไปดิ
แต่มันจะมีจริงหรือเปล่าไงอ่ะโมอ่ะ
หึ
ขับเองแล้วก็ไปที่นู่นเอามึงจะลงตามทำไมอ่ะ
ไปตรงไหนอ่ะ
ไปที่เดิมไง จะได้ข้าวน่าจะมาแล้วไปไหนไปทางนู้น
ก็อ้อมได้ไง
อ๋ออ๋อโอ้
ไม่ฉลาดเลยให้อ้อมให้มันไกล
อ๋อ
ไม่มันไอ้นี่ไงอ้อมมันเปลืองเวลาคลิปไง
ก็ไม่รู้ทำไมโง่
ชอบเพี้ย
เนี่ยอันนั่นแหละอ้อมอันเนี้ยไม่อ้อมอันเนี้ยเร็วกว่า
ไม่อยากอ้อมให้มันดูแบบดูมีวิวดูมีอะไรไงเข้าใจป่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย
เออจะได้ขับนานๆหน่อยคลิปจะได้นานๆกู
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่รู้เรื่อง
คุยกับใครเนี่ย
ลง เข้าได้เข้าแล้ว
วายตกน้ำ
ได้เข้าแล้วเข้า
เอาลุงอ๋อ
ข้าวข้าวบอยเข้าได้แล้วเพื่อนอุ้ยได้ต้มยำกุ้ง
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ไอ้วากินต้มยำกุ้งเหรอ
เอ้ยอันนี้เลี้ยงหมอเหรอโอเค
มาดิ
หมอไม่ดีหมอเอาหมอไส้กรอกไปก็ได้แต่ว่ายีน
เดี๋ยว
พี่ยีนผมอยากได้ต้มยำกุ้ง
เมื่อกี้ครับขอ
เอ้ยเอาเอาเอาข้าวกล่องดีกว่า
ขอขอขอกูโดนกูโดนน้องมึงแย่งเลย
เอาต้มยำกุ้งด้วย
ขอก๋วยเตี๋ยวอ่ะอ้วอ้วเอาก๋วยเตี๋ยว
เอางี้ต่อโต๊ะแล้วมานั่งด้วยกันจบๆไป
เอาเอาเอากุ้งต้มยำด้วย
โอเคโอเค
ให้มันจบๆไป
มากเลย
ไม่อากงอย่างโง่สินี่ตรงนี้อากง
เออ
อ๋ออ่ะฮะ
นี่
เออวะ
ป้าบ
นะครับมาครับคุณยิน
ป้าบนี่
มาคุณจิน
หมอเบลเกะกะแป๊บนึง
ไปใกล้เหรอ
เอ้า
เปิดไมค์หรือเปิดไมค์ครับ
ไอ้ ดีม
ขอโทษ หมอเบลเพื่อนเราขอโทษ
มามามาอะไรอะไรอะไร
ได้เพื่อนได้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 
คุณยินลืม
ไม่ไม่เอา
เห็นในมือไหมเห็นในมือไหม
อ๋อ
ไม่เอาเราขอนั่งเฉยๆนั่งกินข้าวแบบดีๆโอ
กูนะโอเค
ขอ
เคไหม
ก๋วยเตี๋ยวอ้วก๋วยเตี๋ยวอ้ว
ขอกุ้งกุ้งต้มยำกับ
โอเคโอเค
กล่องข้าวกล่องอ่ะ
กุ้งต้มยำอ่ะ
ข้าวกล่องขอข้าวกล่อง
ต้มยำกุ้ง
วะ
มี
อ๋อ
วะ
หนูไปเอาโซจูมาให้หน่อยเร็ว
ต้มยำอ่ะ
มึงใช้เด็กเนี่ย
ให้เด็กไปเอาเนี่ยนะ
เอาก็เด็กมันรู้เรื่องอะ
เฮ้ย
รู้เรื่องกว่าไอ้แจ็คอีก
ไม่เด็กได้ไงอ่ะคนโตเป็นควายแล้วหัดใช้
ไม่มียาไม่เอา
แล้วทำไมต้องด่าเราตลอดเลยอะหมอเบล
ตัวเองที่เดินมันหน้าแล้วบอก ก็แกโง่
ไม่คิดถึงน้ำใจที่เราไปส่งเธอทุกวันหรือไง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับข้าวกล่องได้ครับ
ไม่
ถึงเราจะโง่แต่เราก็รักเธอนะ
ข้าวกล่อง
โซจูมาอยู่ตรง
อี
ก๋วยเตี๋ยวว่าก๋วยเตี๋ยวว่า
นี้ไม่ใช่เหรอ
กง
เอาต้มยำกุ้งผมอะ
ไอ้เขาบอกว่ารักอากงอ่ะเนี่ยไอ้หนุ่มนี่มันรักอากงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แน่ข้าวกล่องข้างๆมึงอ่ะ
โอ้รักอ้วเหรอรักอ้วเหรอมึงมา
ไม่ผมอยากกินต้มยำกุ้งอะ
ตุ๊กแกงเทีย
เนี่ย
อากงปากเหม็นน่ะอากง
ไปหยิบมาแล้ว
ได้ไหมครับ
ใช้คอเกตได้ไหมอ่ะ <laughs> ไปนั่งเฉยๆเอาโซจูมาเอ้ยไม่เอาโซจูเอาไอ้นี่ดีกว่า
นี่กล้องกล้องก๋วยเตี๋ยวว่าอ้า
ไอ้กระป๋องอะไรนะสีฟ้าๆเอ้ยสีอะไรวะ
เสียงพูดิ
ไอ้
เออกูตาบอดสี
ชมพู
สีชมพู
อ๋อ
เอ่ออยู่ข้างในอ่ะไม่เอาได้ไหมอะขี้เกียจอ่ะ
ไปเอาให้หน่อยไปเอาให้หน่อย
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจอ่ะไปเอาเอง
อ้วว่าอ้วจะสั่งช่างช่างใหญ่ไม่ใช่เหรอวะ
โอ้พี่น้องกันจริงปะเนี่ย
ไม่จริงอ่ะเราไม่ใช่พี่น้องแท้
พี่น้องหรือเบลไอ้เหี้ย
โอ้ มันน่าน้อยใจว่ะบอย
เนี่ย
จริงน่าน้อยใจมาก
น้องสาวไม่รักพี่ชาย
จริงน่าจะมีชายอื่นแล้ว
ๆขนาดยังไม่มี
อ่าเครื่องดื่มเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
ขอบคุณมากครับมานั่งกินด้วยกันก็ได้นะพี่ยีน
และและ
แจ็คเสือกแจ็คเสือกแจ็คเสือก
อ่ะได้น้อง
อ๋อ
ติ
มามา
ยกเว้นแจ็ค
มดีกว่า
มามาเจเจเจ
ขอไอติมด้วยขอไอติมด้วยขอไอติมด้วย
นั่งข้างเมีย
ขอไอติมด้วย
เฮ้ย
เย
เขาก่อนยังไม่ซื้อไอติมให้หนูเลย
่ เออพี่ลืมไงก็ตอนนั้นพี่ไอ้นี่ไง
แล้วห้าร้อยหนูอ่ะ
แจ็คมานั่งข้างเมียแจ็คมา
ไม่ก็อันนี้ไปก่อนไงพี่ให้ใครไปแล้วไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ๋
เดี๋ยวหามาคืนติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
อืม
เออเอา
เออ
อ่ะแล้วไอ้หนูอะ
อีหนูนั่งบนโต๊ะเลยไงให้อีหนูนั่งบนโต๊ะเลยไง
ไอ้หนูนั่งไหนอะ อ่ะนั่งบนโต๊ะหนูนั่งบนโต๊ะเนี่ยนั่งหน้านั่งกับพี่คนเนี้ยพี่หัวขาวเนี่ย
เอ้ยแล้วใครเผาหมอเบลเนี่ย
ไอ้หนูเนี่ยเล่นไฟ
<laughs> อย่าหมอเบลอย่าตีเด็กสิ
มันล้อเขาเล่นไฟมันอันตราย
เชียร์เชียร์เดี๋ยวมึงไปไปทางงานเบล
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ข้าวเนี่ย
เออละ
อ้าวข้าวกูหายไปไหนเนี่ย
ได้แล้วแต่หนูกินมา
เอ้ย
โอ้โห
เอ้ย
อ่ะจะไม่
หมอยีนหมอยีนนี่อะไร
ยัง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 
ไม่
<laughs> กูจะพูดว่าหมวดยีนหมอยีน
เป็นบอก
ข้าวกู
โอ้ยไอ ไอเด็กนี่หรือเครื่องดูดฝุ่นนะ
จะได้กินข้าวไหมเนี่ยวันเนี้ย
ต้มยำ
โมโมเอาไอติมไปไปแช่ก่อนได้ไหมเดี๋ยวมันละลายพี่ขอกินข้าวก่อน
เรื่องมาก
ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม
ไม่
ไม่ถึงว่าเอาไอติมไปแช่ก่อนไม่ใช่เอาข้าวไปแช่
งั้นพี่ดูนี่นะพี่ดูนี่นะ
นะฮะ แล้วจะโยนเพื่อ
อืมเดี๋ยวหนูทำอะไรไงของพี่เอามาดิ
ไม่เอาเก็บไว้ดีกว่า
อืม
นายเกมหมดทำไมอ่ะ
ไอหนูไอหนูกินน้ำไหมไอหนู
เอ้ยเกมโหดคืออะไรอะนาย
ไอหนู
อ่ะ
อ๋อไม่อะไรไม่อะไร
กินน้ำอ่ะ
กินน้ำเอาน้ำวางได้ไหมอ่ะ
โซจูเหรอโซจูเหรอ
เอ้ยนั่งดีๆ
โซโซจู
ไม่ได้
สิ
ไม่ใช่โซ
นั่ง
ยังมันเบียด
จู
ดีๆ
อ่ะไม่ชอบอ่ะ
เอาโซจูเอาโซ
อ่
อยากได้ที่
จู
า
นั่งแบบอยากได้ที่นั่งแบบไฮคลาส
โอ้ยอยู่บ้านนอกแต่ว่าแบบเออนะ
เอ้ย
นั่งนั่งซะสูงเลย
อืมเราเราคนสูงไง
เออแต่ละคน
คิดว่าใหญ่มาจากไหน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะหรือว่าทำไมอ่ะ
เออทุกคน
เออไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เออเอาดิเออเอาดิ
ฮะ
ไม่รู้จะบอกอะไรดีอะลืมแล้วอะ
ทำไมอ่ะ เราอ่ะ
ไม่
ว่า
จะบอกอะไรอะ
ลืมแล้วว่าจะลืมแล้วจะบอกอะไร
เออ
ว่า
อะไร
บอกว่า
ลืม
เอ้า
อะไร
เอ้า
เอา
บอกมาเรียนโอเค
เอา
ก็คือลืม
ไม่ได้จะปล่อยซีรีส์ใหม่นี่ใช่ไหมอ๋อปล่อยเพลงใช่
ลืม
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะมีปล่อยเพลงไอ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เนี่ย ที่ศิลปินชื่ออะไรสักอย่างนั่นแหละวันที่สิบแปดเนี่ยวันศุกร์อ่ะ
อ๋อ
กูนะ
เอ้ย
อ๋อ
อันนี้มันคลิปดองนี่ศุกร์ที่แล้วดิเอ้ยศุกร์ที่ผ่านมาเออแสดงว่าลงไปแล้วดิ
ฮะ
ใช่
อ๋อ
เออ
อากงฟังแล้วเป็นไงชอบไหม
อ้าว
อ้วอ้วชอกงาอ้วชอกงาชอบ
โอ้ย
ชอบเพลง
มากเลย
โอ้ย
ชอกชอกเรืออ่ะ
แต่
ที
แต่อัวไม่ชอบหรืออัวชอบอัวชอบอัวชอบใครดีอะอัวชอบอาบอย อาบอยเล่นน้ำกันเถอะไป เล่นน้ำเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปโมถ่ายรูปให้พี่หน่อยพี่ยังไม่ได้ไม่มีรูปลงไอจีมา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตรงไหนอ่ะ
นานแล้วตรงไหนก็ได้
ถ่ายรูป
ตรงไหนอ่ะ
แล้วแต่โมเลย
ถ่ายรูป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 
ถ่ายด้วยอ้วถ่าย
เลือก
โมเรียน
ด้วยอ่ะ
ไปไปไป
เรียนกล้องมาไม่เหรอ
นี่ไงนั่งนี่ก็ได้
เออมันต้องถ่ายทุกคนนี่แบบว่าอะไรคนในหมู่บ้านอะ แล้วคนอื่นไปไหนไปตามเขามาสิเอาเราถ่ายแค่แค่
หมู่บ้านเราเหลือแค่เนี้ย
เขากลับเขากลับไปกลับ
แก๊งพวกเราก่อนก็ได้
อืม
เข้าไปในเมืองกันหนูส่วนใหญ่อะ
ทำไมอ่ะ
เหลือแค่นี้แหละ
ทำไม
เราอยู่กันแบบนี้ก็อบอุ่นจะตาย
กล้องใหญ่กว่ากาไม่อีกอ่ะ
อบอุ่นอบอุ่น
ไม่โมตั้งเวลาตั้งเวลาแล้ว
กล้องใหญ่มาก
โอ้ไปดิ
โมก็วิ่งมาตรงนี้
จริงโมต้องไม่ให้ทัน
ใช่อีหนูไปนู่น
เอออากงอุ้ยอากง create นะเนี่ยอากงฉลาดมากเลยนะเนี่ย
เออมันมันเหมือนศพคนตายอ่ะ
แล้วเราก็เหยียบอย่างนี้จบไม่ใช่
เออ
โอ้เออโอ้โห
อยากเล่นอากง
มาอากง
ไอเด็กเพ
เออ
ไปส่งไปสบายไว
นี่ไงนางนี่
โอ้โห
เร็ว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 
มึงตัวโอ้ยไม่ใช่
อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว อ่ะ
อืมแล้วดูข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไหนข้างหลัง
โอ้ ฮัลโหล
หลังหันหลังหลังหันหลังมาดู
ๆไอ้เจ๊
ได้เท่ดีแล้วโมจะอยู่ไหน
แจ็คลูกมึงไป
โอเคงั้นกดเดี๋ยวอยู่ข้างๆน้องหัวฟ้าก็แหละ
อ่ะ อ่าได้
ได้อะ
ไอ้แจ็คมึงอยู่ข้างหลัง
อ่ะยังหมู
โอ๊ยไม่มีนั่งนู่นก็ได้วะโอเคกดถ่ายแล้ว
อ่ะนับเลย
กูดาวไง
แอะ
สามสอง
สองร้อย
ช่วงนี้กูฟิตจัดและกูฮิปสัตว์ก่อนจะมา spit กูไปวิดพื้นที่มันมีดามจับไอสัตว์กูบ้าจัดอ้อวันไหนไปมองเหมือนไปเรียนแต่ไอสัตว์กูนั่งหลับล้อเล่นแค่ฟาดมากูฟาดกลับอ้อขอโทษละกันที่ตอนนี้กูซาจัดถ้ามึงกับส่วนสำคัญแนะนำมึงกลับไปหน้าหลักแล้วกูก็บอกไอ้เก่งไปแล้วคนนี้กูเทหมดหน้าตักโอเคเข้าเรื่องละกันวันนั้นเป็นวันหยุดไปมอในวันอาทิตย์